ん
กรี๊ด
ね。
กรี๊ดใครมันกล้ามาชนอาโอบะ เห็นแต่ เห็นแต่มอไซค์กับข้อเท้าแล้วก็สายตาของคนที่ขับนิดนึง แล้วเขาก็ชนแล้วหนี
おい！
อาโอบะขึ้นนะฮะ จากนั้นอาโอบะก็
青葉、大丈夫か？
อาโอบะไม่เป็นไรนะ
ああ、
เออ
ギリギリセーフ。危なかったけど。
อ่า ไอตรงนี้แปลไม่เป็น อะไรอันตรายนะ
無事でよかった。
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
本当にな。
ก็คงงั้น <laughs> มีคนบอกว่ามันเป็นภาษา มันมีเป็นภาษาอังกฤษด้วย แต่เมย์ก็ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนภาษายังไงนะ เมื่อกี้ลองเข้าไปจิ้มจิ้มตรงตั้งค่าแล้วมันก็ มันเปลี่ยนตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ ก็อ่านเป็นภาษาญี่ปุ่นไปก่อน ยังไงซะเมย์ก็แปลภาษาอังกฤษไม่ได้เก่งไปกว่าภาษาญี่ปุ่น มันก็ความสามารถก็พอๆกัน ติดลบทั้งคู่ ทั้งสองภาษาเลย
ただいま。
เธอได้กลับมาแล้ว
いい加減にせえよ、このバカ孫。
タエ。
ทาเอะนะคะ คุณยายของโอโอบะ มาถึงก็เดินบ่นเลย
うるさー。
<laughs> แล้วหูอ่ะ เสียงดัง
当たり前だよ。うるさく聞こえるように怒鳴ってんだから。
รู้สึกว่าโอบะจะลืมล็อกประตูบ้านก่อนออกไปทำงานนะ
仕事に行くときは玄
อ๋อ งั้นเหรอ ขอโทษครับ
ごめんじゃないよ。
ไม่ต้องมาขอโทษ
まったくなんだってこんな記憶力の悪い子に育っちまったんだろうね。
<laughs> ไม่ใช่ขอโทษสิ
どうせまた寝坊して飛び出してったんだろう。本当ににじゅうさんにもなってどうしようもない孫だね。
<laughs> อา
悲しくって涙が出そうだよ。
อายุก็ตั้งยี่สิบสามแล้ว แล้วยังจะสะเพร่าอย่างนี้อีก
だからごめんって言ってんだろ。
ก็ถึงได้ขอโทษไง
人間うっかりすることぐらい誰でもあるだろうが。
お前はうっかりの世界。
เออ
ね、あ。
ろっかい？
ほん
ลบใคร
とに、お前って子は。
ก็ให้ยายหลานเขาเคลียร์เรื่อง
わかった、わかった。
รู้แล้วนะรู้แล้วนะ
明日から気をつける。だからもう怒鳴るなよ。
その言葉も何度目だろうね。お前がそんなんじゃ、こっちもおちおちしねえやしないよ。ほら、とっとと入りな。
วันนี้
さて、
เสียงอาจจะขึ้นจมูกนิดนึงนะคะ
いただこうかね。
เพราะเป็นหวัด ก็
いただきます。
ทานแล้วนะครับ เอ้ยทาน
いただきます。
ทานแล้วนะครับ
ばあちゃんうまい。
ข้าวของคุณยายอร่อยจัง
そうかい。
อ่า แน่สิ แต่มัน
いてて。
いつものかい？
ปวดหัวอีกแล้วเหรอ
うん。
อืม รู้สึกเอาบาจะปวดหัวอยู่บ่อยๆ แล้วก็ต้องกินยา
ごちそうさま。
จากนั้นก็ขึ้นไปนอน โอ้ย ที่จริงแล้วยาที่อาโฮบะกินน่ะแพงมาก แต่ที่ได้มาเพราะว่ายายของอาโฮบะเป็นเภสัช อันนี้จะเป็นบรรยายถึงเมืองนะคะ ภาพเมื่อกี้เป็นภาพของเกาะมิโดรินะคะ ส่วนท่านผู้นี้คือโทเอ เป็นผู้จัดการของโทเอกรุ๊ป ซึ่ง อ่า เป็นเจ้าของไอโดมสีฟ้าๆเมื่อกี้ จะเป็นผู้ปกครองดูแลเกี่ยวกับเกาะมิโดริเนี่ย แล้วก็ทางทิศตะวันตกจะเป็นย่านการค้าเล็กๆ ทางใต้จะเป็นแหล่งบันเทิง ไกลออกไปอีก จะมีชื่อว่าแพลตินัมเจล มีแต่ที่เนี่ย มีแต่พวกคนใหญ่คนโต แบบคนดังอยู่ทั้งนั้นเลยอ๋อ ไอ้สีฟ้าๆเรียกแพลตินัม แพลตินัมเจล
青葉、今日メールからダウンロードしたデータだが、どうする？
ダウンロード？その
検出されている。
中身は、
プレイヤーが
ああ、アールピージーね。
有料ではない。
へえ。ってこ、
นี่เขาคุยเรื่อง
不明だ。
ま、
อะไรกันก็ไม่รู้
起動するか。
โอ้
頼む。
了解。
ทราบ รู้สึกเมื่อกี้เรนจะถามถึงไฟล์ที่แนบมากับเมลเมื่อตอนเช้านะคะ ที่ไอฮิเมะอะไรนั่นน่ะ
ずいぶんレトロな画面だな。
พอเช็คแล้วก็เห็นว่าไฟล์ปลอดภัยก็เลยเปิดดู มันเหมือนเป็นเกมนะ เป็นเกม อาร์ พี จี แบบแปดบิต เออโอบะเองก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว ก็เลย พอกดสตาร์ทไปปุ๊บ มีเสียงเกมเบาๆ โอเค
あれ？
อะไร
続きもんなのかこれ。定期的に配信されてくるとか？
そのようだ。
เราบังคับไม่ได้แล้วมันเหมือนเป็น
なるほどね。まさしく暇つぶしにはもってこいって感じの短さだな。
เหมือนเป็นหนังให้ดูอะไรประมาณนี้
そろそろ寝る準備でもしますかねっと。
แล้วก็เช้าเริ่มเช้าวันใหม่ โอบะก็ไปทำงานพิเศษตามปกติ อ่า รู้สึกจะปวดหัวอีกแล้วนะคะ
青葉くん、ちょっと配達をお願いしたいんですけど。
อ่า คุณเจ้าของร้านฮางะ ก็
あ、手伝います。
ให้อาโอบะไปช่วยส่งของ
あ。
อ่ะ
青葉くん、大丈夫ですか？
เอาเปล่าคงไม่เป็นไรนะ
すいません。ちょっと立ちくらみが。
座っててください。こっちは大丈夫ですよ。
เจ้าของร้านก็เป็นห่วงอาโอบะคงอยู่เหมือนกัน
お掃除、お掃除。
ああ、凡人。
奥、奥。
そうそう。
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรสำคัญเท่าไหร่ก็
昨日の夜中にお客さん、もう
ข้ามๆไปนะคะ
大丈夫です。
お願いします。
พออาโอบะไม่เป็นไรแล้ว คุณเจ้าของร้านก็ให้ช่วยเอาของไปส่งหน่อย
えー。
ああ。
คราวนี้ไปส่งในถิ่นของแก๊งเบนิชิกุ เบนิชิกุเระ นี่ เป็นโลโก้ของแก๊งนะคะ เขาเรียกทีมอาร์ ทีมอาร์ต
よう。うっす。
เราเจอเพื่อนอีกแล้ว
やだ、もう
อ่ะ
紅雀さん。
でもそういうと。
อืม รู้สึกจะเจออิตาโกจาคุถูกลุมล้อมไปด้วยสาวๆอีกแล้วนะคะ ดูเอา ดูเอาบะทำหน้า
お、青葉じゃねえか。
อ้าว เอาบะไม่ใช่เหรอ
おっす。
เออ หน้าแบบเอือมมาก
青葉、蓮は元気か？
เอาบะสบายดีไหม
ここにいる。
おお、そうか。
นี่แหละ โอ้ งั้นเหรอ
あら、
อ้าว
こちら紅雀さんのお友達？
เอ้ย เพื่อนของโกจาคุเหรอ
ああ、幼なじみだ。
เออ
あら、そうなの。この方が。
なんだよ、どうしたお前。
何が？
具合悪そうじゃねえか。
な、別になんともねえけど。
มันก็ไม่มีอะไรเนี่ย อะไร
そうか？
น้ำเด็กมาหน่อย
ならいいけどよ。
เหมือนโคจาคุจะสังเกตความผิดปกติ
これから配達か？
มา
そう、誰かさんと違ってな。
ま、別に紅雀さんは遊んでるんじゃないのよ。
そうよ、今だってお仕事の途中で送ってくれてるだけなんだから。
<laughs>
まあそう言うなよ。
เหมือน
確かに
สาวๆจะไม่ชอบใจ
こんなに可愛いお嬢さん方と一緒じゃ。
สักเท่าไหร่
紅雀さんったら。
スウェーデン。
その通り。
คำข้ามไปเถอะ
女はこの。
もう死んで。あら、ちょっと待って。ねえってば。
โอบะจะขอตัวไปทำงานพิเศษ แต่โดนสาวดักไว้ก่อน
ここ、ほらやっぱりゴミがついてる。
ああ、どうも。
เออพอดี
さすがだな。昨日。
あら？
ん？
あなた、よく見たら髪が長いのね。
นายไว้ผมยาวด้วย
あら、ほんと。気づかなかったわ。
なんかかわいい。
น่ารักจัง
女の子みたい。
เหมือน เหมือนผู้หญิงเลย อันนี้ก็เป็นช้อยข้อแรก เล่นมาสาม part เพิ่งเจอ ช้อยแรก ช้อยแรกนี่ อ่า ถ้าจะเข้า route ของโกจาโคสนะคะ ก็เลือกข้อสอง ถ้าไม่ได้พิศวาสอะไรในตัวตานี่ก็เลือกข้อหนึ่งค่ะ ถ้า อ่า เราจะลองเล่นข้อหนึ่งแล้วกัน รู้สึกเอาบาจะตบ เผลอไปตบมือผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นเขาจะจับผมเอาบะ แล้วเจ้าตัวไม่ค่อยชอบให้ใครมายุ่งกับผม ก็เลยเผลอผลักออกไปแรงนิดนึง
痛い。
เสียงเจ็บ คุณเธอกระแด่มากค่ะ
ちょっと何なのあんた、失礼じゃない？
เดี๋ยวสิ ทำอะไรของนายอ่ะ
悪い。
เออ ขอโทษ
女に手あげておいて悪いで済むと思ってんの？
まあまあまあ、ちょっと待てって。
เออ เออ
俺が代わりに謝るから。ごめんな。この通り。
ขอ ขอขอโทษแทนโอบะ
でも。
แต่ว่า แบบอย่างนี้
実はこいつ、みたいな、ここは俺に免じて。
ขับพาไปเร็วๆ
まあ、そういうことなら。
そうよね。
บอกเหตุผลว่าเขาไม่ค่อยชอบให้ใครแตะเนื้อต้องตัวอะไรอย่างนี้
なんだよ。どうした？いい男だから見とれたか？
言ってろ、カバ。
ちょっと、紅着さんに向かってカバとは何よ。
それじゃ、もう行くから。
おう、
เออ ไปนะ
気ぃつけてな。
เออ。